สวัสดีครับทุกท่านที่มีบุญสัมพันธ์กัน ขอให้แสงแห่งบุญสว่างไสวให้กับทุกคนที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปวิดีโอนี้ ขอให้จิตที่ศรัทธาได้รับพรจากฟ้า ขอให้ความตั้งใจในการเปิดคลิปนี้นำพาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาครูบาอาจารย์และองค์เทพองค์พรหมทั้งหลายลงมาประทานโชคลาภให้แบบไม่ทันตั้งตัว ขนลุกไปทั้งตัว ขนลุกไปทั้งหัวใจเพราะพลังของบุญเก่าที่ท่านได้ทำมาไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือคนยากจนการกราบไหว้บูชาพระ การทำบุญใส่บาตร การภาวนา ทุกสิ่งที่ท่านได้กระทำไว้โดยสุจริตใจ วันนี้กำลังจะส่งผลเต็มที่โดยเฉพาะชาวลัคนาราศีเมถุน ดีใจจนแทบช็อก อาจารย์ดังหมอปลายพรายกระซิบถึงกับออกปากเตือนว่า ดวงชะตาชาวเมถุนครึ่งปีหลัง 2568 นี้พุ่งแรงแบบสุดๆ พุ่งแบบชนเพดานบุญเก่าส่งผลเต็มขั้น เทวดาเปิดประตูฟ้าให้โชคใหญ่แบบไม่ทันได้ตั้งตัว ฟังให้ดีนะครับ ดวงของท่านมีเกณฑ์ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 รับเงินสดไปเต็มๆ 150 ล้านบาท โดยที่ไม่ทันได้เตรียมตัว ไม่ทันได้ฝัน ไม่ทันได้ขอพร แต่กลับได้พรเพราะบุญเก่าหนุนนำ โชคลาภหล่นทับแบบฟ้าประทาน เรื่องเล่าของชายคนหนึ่งที่เกิดในลัคนาราศีเมถุน เมื่อหลายปีก่อน เขาเคยช่วยแม่เขาข้างบ้านหาบน้ำ เคยบริจาคเงินช่วยโรงเรียนวัด เคยยกมือไหว้พระทุกเช้าก่อนออกจากบ้าน แม้เพียงไม่กี่วินาทีก็ตาม วันหนึ่งหลังจากฝันเห็นแสงสีทองและเสียงกระซิบเบาๆว่า ลูกเอ๋ยถึงเวลาแล้วบุญของเจ้าจะส่งผล วันถัดมาเขาซื้อลอตเตอรี่เลข 4 ใบจากแม่ค้าตาบอดที่ตลาดนัดโดยไม่ได้คิดอะไรเลย แค่รู้สึกสงสาร ใครจะไปคิดว่าลอตเตอรี่ชุดนั้นคือชุดที่พาเขาไปสู่การเป็นเศรษฐีใหม่ 150 ล้านบาท มีเงินไปสร้างบ้านหลังใหญ่ซื้อรถใหม่ป้ายแดงซื้อที่ดินซื้ออนาคตให้ครอบครัวได้แบบไม่ต้องลำบากอีกต่อไป นั่นแหละครับคือพลังของบุญเก่า นั่นแหละครับคืออภินิหารของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาที่ท่านศรัทธา หากท่านเป็นคนหนึ่งที่เชื่อในเรื่องบุญ เชื่อในแรงศรัทธา ขอบอกตรงนี้เลยว่าท่านไม่ควรเลื่อนคลิปนี้ไปเด็ดขาด และหากใครที่รับชมจนจบคลิปนี้ ขอให้รู้ไว้เลยว่าท่านคือผู้ที่โชคดีที่สุดในจักรวาล เพราะในจังหวะที่จิตของท่านเปิดรับ คือช่วงที่เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะส่งพลังบุญเข้ามาหาท่าน พลังแห่งบุญกำลังทำงาน ชีวิตของท่านจากที่ลุ่มลุ่มดอนดอนมานาน จะถูกยกสูงขึ้นแบบก้าวกระโดด จากไม่มีจะกินกลายเป็นมีให้แบ่ง จากคนธรรมดากลายเป็นเศรษฐี โชคลาภ เงินแสน เงินล้าน กำลังจะไหลเข้ามาในชีวิตท่าน ผ่านทางที่ไม่คาดฝัน เช่นการถูกหวยรางวัลใหญ่ การได้รับเงินจากมรดก การมีคนช่วยเหลือแบบปาฏิหาริย์ เดือนนี้ขอให้ระวังเพียงเรื่องเดียวเท่านั้นคือความคิดลบและการใช้เงินเกินตัว เพราะพลังบุญกำลังเดินหน้า อย่าขัดทางบุญด้วยความประมาทหรืออารมณ์ชั่ววูบ หากมีกรรมเก่าอะไรที่ยังค้างคา ให้รีบทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร และทำบุญถวายเทวดาประจำตัว เปิดทางให้ชีวิตท่านโล่ง ปลอดโปร่ง พร้อมรับพลังแห่งโชคลาภมหาศาล ขอให้ท่านที่รับชมคลิปนี้ ได้รับโชคลาภเงินแสนเงินล้านจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาที่ตามองไม่เห็น เทวดาจะโปรยเงินทองให้ ชีวิตจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี แบบข้ามวันข้ามคืน และใครที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอให้ท่านรับพลังบวก รับพลังบุญ จากเทวดาประจำตัวและองค์เทพที่ท่านนับถือ หากใครจิตใจบุญสุนทาน สามารถกด Super Thanks เพื่อทำบุญเสริมผล เป็นพลังเสริมดวง ให้บุญสำเร็จเร็ว เพื่อให้สิ่งดีๆ วิ่งเข้ามาในชีวิตแบบไม่หยุดไม่หย่อน และอย่าลืม พิมพ์ใต้คอมเมนต์ว่าข้าพเจ้าเปิดดวงรับโชค และใส่สิ่งที่ท่านต้องการ เช่น ขอให้ถูกหวย หรือขอให้มีเงินล้าน เป็นการเปิดประตูโชค เปิดทางบุญ ให้เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ในคำอธิษฐานของท่าน ขอให้พลังแห่งโชคใหญ่ หลั่งไหลมาสู่ชีวิตของท่าน ขอให้เศรษฐีใหม่เกิดขึ้นที่นี่ ขอให้ท่านเป็นผู้โชคดีที่จับเงินล้าน เงิน 150 ล้านได้แบบไม่ต้องรอชาติหน้า โชคลาภกำลังเดินทางมาหาท่าน เพียงเปิดใจ เปิดศรัทธา และเปิดช่องทางให้บุญไหลเวียน ท่านจะเห็นปาฏิหาริย์ด้วยตาของตัวเอง สาธุ ขอให้ร่ำรวย สาธุ ขอให้เป็นเศรษฐี สาธุ ขอให้ทุกคนสมหวังในทุกคำขอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อให้ชีวิตรับพลังบวกต่อเนื่อง และหากใครอยากเสริมบุญแบบเต็มๆ ก็กด Super Thanks หรือเลือกสินค้าบุญในตะกร้าได้เลย ขอให้เทวดาที่ดูแลท่าน โปรยโชคลาภและพรสูงสุดมาให้ ชาวเมถุนเตรียมรับทรัพย์ใหญ่ เพราะครึ่งปีหลัง 2568 นี้โชคกำลังระเบิด สาธุ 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 ขอให้เงินล้านไหลมาแบบไม่หยุดยั้ง
ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนในปีพุทธศักราช 2568 นี้ ถือเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างสำคัญในชีวิต หลายสิ่งที่เคยนิ่งเงียบจะเริ่มเคลื่อนไหว หลายประตูที่เคยปิดจะเริ่มเปิดออก โดยอิทธิพลของดาวใหญ่หลายดวง โดยเฉพาะดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ และดาวมฤตยู จะเข้ามาส่งผลต่อดวงชะตาในแง่มุมต่างๆ ซึ่งแต่ละด้านจะเป็นอย่างไรนั้น โปรดอ่านอย่างละเอียดด้านล่าง ด้านการงาน ปีนี้การงานของคุณจะอยู่ภายใต้อิทธิพลของการเปลี่ยนแปลง ดาวพฤหัสบดีโคจรส่งผลให้เกิดโอกาสใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นงานใหม่ โปรเจกต์ใหญ่ หรือการโยกย้ายที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งหน้าที่ ความก้าวหน้าเห็นได้ชัด โดยเฉพาะในช่วงกลางปีถึงปลายปี โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานด้านการสื่อสาร การเจรจา การเขียน งานออนไลน์ การเป็นโค้ช ครู นักการตลาด หรืองานที่ใช้ไหวพริบเป็นพิเศษ จะมีความโดดเด่นเป็นอย่างมาก คนที่กำลังมองหางานใหม่ มีเกณฑ์จะได้งานจากการแนะนำของผู้ใหญ่หรือเพื่อนฝูง หรืออาจได้รับโอกาสโดยไม่คาดคิด เช่น มีคนมาทาบทามโดยตรง ดังนั้นควรเปิดใจและเตรียมตัวไว้ให้พร้อมอยู่เสมอ ด้านการเงิน ปีนี้การเงินของคุณจะอยู่ภายใต้อิทธิพลของการเปลี่ยนแปลง ดาวพฤหัสบดีโคจรส่งผลให้เกิดโอกาสใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นงานใหม่ โปรเจกต์ใหญ่ หรือการโยกย้ายที่เกี่ยวข้องกับตำแหน่งหน้าที่ ความก้าวหน้าเห็นได้ชัดโดยเฉพาะในช่วงกลางปีถึงปลายปี โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานด้านการสื่อสาร การเจรจา การเขียน งานออนไลน์ การเป็นโค้ช ครู นักการตลาด หรืองานที่ใช้ไหวพริบเป็นพิเศษ จะมีความโดดเด่นเป็นอย่างมาก คนที่กำลังมองหางานใหม่ มีเกณฑ์จะได้งานจากการแนะนำของผู้ใหญ่หรือเพื่อนฝูง หรืออาจได้รับโอกาสโดยไม่คาดคิด เช่น มีคนมาทาบทามโดยตรง ดังนั้นควรเปิดใจและเตรียมตัวไว้ให้พร้อมอยู่เสมอ ด้านความรัก สำหรับผู้ที่มีคู่หรือมีครอบครัว ความสัมพันธ์ในปีนี้มีพัฒนาการในทางที่ดีขึ้น หากเคยมีปัญหาในอดีต จะเริ่มปรับความเข้าใจกันได้ ความรักจะมีความลึกซึ้งและมั่นคงมากขึ้น ผู้ใหญ่ในครอบครัวจะให้การสนับสนุนอย่างดี มีโอกาสวางแผนชีวิตคู่ในระยะยาว หรือบางคนอาจได้ฤกษ์แต่งงานหรือมีบุตร ในทางกลับกัน หากความสัมพันธ์ที่ผ่านมามีปัญหาลึกซึ้งมานาน ปีนี้อาจเป็นปีแห่งการตัดสินใจ คือเลือกว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ แต่ไม่ว่าจะเป็นทางใด ผลลัพธ์จะนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิม สำหรับคนโสด มีโอกาสพบรักจากการเดินทาง การทำงาน หรือผ่านสื่อออนไลน์ โดยเฉพาะในช่วงกลางปีเป็นต้นไป มีเกณฑ์จะเจอคนอายุมากกว่า หรือมีวุฒิภาวะสูง ที่สามารถให้คำปรึกษาและสร้างแรงบันดาลใจให้ชีวิตได้ ด้านสุขภาพ สุขภาพโดยรวมในปีนี้ถือว่าใช้ได้ แต่ต้องระวังอาการจากความเครียดหรือความเหนื่อยล้าสะสม เช่นปวดศีรษะ นอนไม่หลับ ปวดเมื่อยเรื้อรัง หรือระบบทางเดินอาหารไม่ปกติ ผู้ที่มีโรคประจำตัวควรระวังอาการกำเริบในช่วงไตรมาสที่ 2 ของปี และควรหมั่นตรวจสุขภาพประจำปีอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ควรใส่ใจสุขภาพจิตใจด้วย หาเวลาพักผ่อน ทำสมาธิ ออกกำลังกายแบบผ่อนคลาย เช่น โยคะ เดินออกกำลังกาย หรือเดินทางท่องเที่ยวธรรมชาติ จะช่วยให้ฟื้นตัวได้ไวและมีพลังมากขึ้น ด้านโชคลาภและการเสี่ยง ปีนี้มีเกณฑ์โชคลาภแบบฟลุกๆ โดยเฉพาะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชา หรือบุญเก่าที่เคยสร้างมา จะส่งผลให้ได้โชคเล็กๆ น้อยๆ หรือมีรายได้เข้ามาแบบไม่คาดฝัน หากจะเสี่ยงโชค ควรพึ่งพาจังหวะที่มาพร้อมกับฝันแม่น ลางสังหรณ์ หรือมีผู้ใหญ่มาเตือนมาแนะนำ ทิศที่ให้โชคคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือหรือทิศใต้ ตัวเลขมงคลประจำปีคือ 3 5 6 และ 9 อย่างไรก็ตามควรเล่นแต่พอประมาณ อย่าหวังรวยทางลัด เพราะโชคลาภที่มาเร็วอาจหายเร็วเช่นกัน คำแนะนำในการเสริมดวง 1. ควรหมั่นทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา การบริจาคหนังสือ สื่อการเรียนหรือทุนการศึกษา จะช่วยส่งเสริมให้มีปัญญาและได้รับข่าวดีในหน้าที่การงาน 2. ทำบุญปล่อยปลา หรือไถ่ชีวิตสัตว์ในวันพุธ จะช่วยลดเคราะห์ ลดภัย เพิ่มเมตตา 3. บูชาพระพุทธรูปปางสมาธิ หรือปางตรัสรู้ จะช่วยให้จิตใจสงบและมีพลังในการตัดสินใจเรื่องสำคัญ 4. ให้ไหว้พระเสาร์และพระพฤหัสบดี เพื่อเสริมดวงปัญญาและความมั่นคง สรุปภาพรวม ปีพุทธศักราช 2568 นี้สำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุน ถือเป็นปีที่ชีวิตเริ่มขยับขยายไปในทางที่ดี มีทั้งโอกาสและความท้าทายอยู่ในเวลาเดียวกัน การงานมีการพัฒนา การเงินไหลเวียนดี แต่ต้องรู้จักบริหาร ความรักมีความมั่นคงมากขึ้น สุขภาพควรดูแลต่อเนื่อง โชคลาภมาแบบไม่คาดฝัน สิ่งสำคัญคือการรักษาสมดุลทั้งในด้านวัตถุและจิตใจ หากทำได้ ชีวิตจะมีความสุข ความสำเร็จ และความมั่นคงอย่างยั่งยืนในปีนี้
ดวงการงานและดวงการเงินของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนในช่วงต้นปี พุทธศักราช 2568 นี้ เป็นช่วงเวลาที่ชีวิตเริ่มมีความเคลื่อนไหวชัดเจนมากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของการงานและการหารายได้ ดาวพฤหัสบดีที่โคจรอยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริมด้านปัญญา การเรียนรู้ และการวางแผนระยะยาว ส่งผลให้ผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุน เริ่มมีวิสัยทัศน์และแผนการที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกัน ดาวเสาร์ที่เป็นดาวแห่งวินัยและความมั่นคง ยังคงมีอิทธิพลทำให้คุณต้องอดทน หนักแน่น และทำงานด้วยความภาคเพียรอย่างไม่ย่อท้อ ซึ่งจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในระยะยาว ในด้านการงาน ช่วงต้นปีนี้จะเป็นช่วงเวลาที่งานเริ่มเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร การพูด การเขียน การเจรจา การตลาดออนไลน์ งานบริการหรืองานที่ต้องติดต่อประสานงานกับผู้คนจำนวนมาก ถือเป็นช่วงที่คุณจะได้ใช้ความสามารถเฉพาะตัว และไหวพริบที่มีอย่างเต็มที่ โอกาสในการแสดงศักยภาพจะมาถึงคุณอย่างไม่คาดฝัน งานบางอย่างที่เคยเงียบหรือเคยถูกเลื่อนออกไป จะเริ่มกลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้ง มีเกณฑ์ได้รับมอบหมายให้ดูแลงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หรือหน้าที่ที่ใหญ่ขึ้น ซึ่งอาจทำให้คุณต้องแบกรับความรับผิดชอบมากกว่าเดิม แต่ก็แลกมากับโอกาสเติบโตที่ชัดเจน สำหรับผู้ที่ทำงานประจำในช่วงต้นปีนี้อาจมีความกดดันบ้างจากเจ้านาย หรือผู้บังคับบัญชา แต่หากคุณตั้งใจและไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรค จะได้รับการยอมรับและเป็นที่ไว้วางใจมากขึ้น มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับโบนัสพิเศษในช่วงไตรมาสแรก โดยเฉพาะผู้ที่มีประสบการณ์ในสายงานเดิมมานาน หรือมีผลงานโดดเด่นในปีที่ผ่านมา ผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะมีจังหวะในการขยับขยายกิจการหรือเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี การสื่อสาร หรือสินค้าที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ จะมีแนวโน้มเติบโตดีมาก มีโอกาสพบหุ้นส่วนหรือพันธมิตรที่ดี หรือได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ที่มีบารมี ช่วงต้นปีนี้ควรเน้นเรื่องการวางกลยุทธ์และการประชาสัมพันธ์ เพราะสิ่งเหล่านี้จะสร้างผลลัพธ์ที่ยั่งยืนในอนาคต
ในด้านการเงิน ช่วงต้นปีถือเป็นช่วงที่ต้องรู้จักการวางแผนและการจัดการอย่างมีระบบ เพราะถึงแม้จะมีรายได้เข้ามาหลายทาง แต่รายจ่ายก็จะมีมากเช่นกัน โดยเฉพาะรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัว บ้าน การซ่อมแซมทรัพย์สิน หรือค่ารักษาพยาบาลของคนใกล้ชิด ดังนั้นจึงต้องบริหารจัดการเงินอย่างรอบคอบ ไม่ควรใช้จ่ายโดยไม่จำเป็น และควรมีเงินสำรองไว้ใช้ยามฉุกเฉินเสมอ รายได้ในช่วงต้นปีจะมาทั้งงานประจำ งานเสริมและการเสี่ยงโชคเล็กๆ น้อยๆ แต่ไม่ควรฝากความหวังไว้กับโชคลาภมากเกินไป ควรใช้ความสามารถ ความรู้และการวางแผนเป็นหลัก จึงจะทำให้ฐานะทางการเงินมั่นคงขึ้น บางคนอาจได้รับเงินคืนจากลูกหนี้ เงินที่เคยค้างจ่าย หรือค่าคอมมิชชั่นจากงานเก่าๆที่เคยทำไว้ในปีที่ผ่านมา ถือเป็นผลบุญที่ย้อนกลับมาตอบแทนในช่วงต้นปีนี้ ผู้ที่ลงทุนในหุ้น ธุรกิจ หรือตลาดออนไลน์ ควรพิจารณาอย่างถี่ถ้วน และศึกษาข้อมูลให้รอบด้านก่อนตัดสินใจ เพราะแม้จะมีโอกาสทำกำไร แต่ก็มีความผันผวนสูง หากหวังผลระยะยาวจะปลอดภัยกว่าการเล่นระยะสั้น หากวางแผนเรื่องการเงินดีๆ ช่วงต้นปีนี้จะเป็นช่วงสะสมทุนเพื่อใช้ต่อยอดในครึ่งปีหลัง ไม่ควรใจร้อนหรือรีบเร่งเกินไป เพราะการเงินของชาวลัคนาราศีเมถุนในปีนี้จะค่อยๆดีขึ้นตามจังหวะของความอดทน และการลงมือทำด้วยตัวเอง โดยสรุปแล้ว ต้นปีพุทธศักราช 2568 นี้ เป็นช่วงเวลาแห่งการลงมือ เริ่มต้น วางรากฐาน และสร้างอนาคตของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนอย่างแท้จริง หากคุณมีความตั้งใจจริง ไม่กลัวเหนื่อย และพร้อมปรับตัวตามสถานการณ์ คุณจะสามารถสร้างความมั่นคงให้แก่ทั้งการงานและการเงิน ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนในอนาคตอันใกล้นี้
ดวงชะตาด้านความรักและสุขภาพของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนในปีพุทธศักราช 2568 นี้ เป็นปีที่เต็มไปด้วยการเรียนรู้ ความเปลี่ยนแปลง และการเติบโตอย่างลึกซึ้ง ทั้งในมิติของหัวใจและร่างกาย ปีนี้ดาวหลายดวงโคจรเข้ามาส่งอิทธิพลต่อเรือนคู่ครอง และเรือนสุขภาพของชาวเมถุนทำให้ทั้งสองด้านนี้มีความโดดเด่น มีทั้งเรื่องที่น่ายินดี และเรื่องที่ควรระวังควบคู่กันไป ในด้านความรักปี 2568 นี้ เป็นปีที่เปิดโอกาสให้คนเกิดในลัคนาราศีเมถุน ได้พิจารณาเรื่องหัวใจอย่างจริงจัง โดยเฉพาะผู้ที่มีความสัมพันธ์อยู่แล้ว ความรักในปีนี้จะค่อยๆเติบโตและมั่นคงขึ้นไปตามลำดับ มีเกณฑ์ที่จะได้วางแผนชีวิตร่วมกันในระดับที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น เช่นการหมั้นหมาย การแต่งงาน หรือการมีบุตร ผู้ที่เคยห่างเหินหรือมีปัญหากันในอดีต ปีนี้จะมีโอกาสในการปรับความเข้าใจและเยียวยาความสัมพันธ์อย่างสงบสุข โดยเฉพาะช่วงกลางปี เป็นช่วงที่ดวงดาวหนุนเสริมความเมตตาและความเข้าใจกันเป็นพิเศษ คำพูด การสื่อสาร และการรับฟังจะมีบทบาทสำคัญในการทำให้ความรักแน่นแฟ้นขึ้น
แต่ในอีกด้านหนึ่ง หากความรักของคุณเต็มไปด้วยความอึดอัด ขาดความสุข หรือมีการกระทบกระทั่งมาอย่างต่อเนื่อง ปีนี้จะเป็นปีที่คุณเริ่มตั้งคำถามกับความสัมพันธ์นี้อย่างจริงจัง มีความเป็นไปได้ที่จะเลือกตัดสินใจครั้งสำคัญ อาจเป็นการห่างกันสักพัก หรือแม้กระทั่งการยุติความสัมพันธ์เพื่อเริ่มต้นใหม่ หากเป็นเช่นนั้น ดวงดาวจะไม่ทิ้งให้คุณโดดเดี่ยว แต่จะส่งคนที่ดีกว่า เหมาะสมกว่า เข้ามาในจังหวะชีวิตภายหลังอย่างไม่คาดคิดสำหรับคนโสด ปีนี้คือปีแห่งการเปิดใจและเปิดประตูสู่ความสัมพันธ์ใหม่ ผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุน จะมีเสน่ห์เฉพาะตัวที่โดดเด่น เป็นปีที่คุณจะมีผู้คนเข้ามาทำความรู้จักมากขึ้น โดยเฉพาะจากแวดวงการงาน การเรียนรู้ หรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับความรู้ความสามารถ มีโอกาสสูงที่จะพบรักกับคนที่มีความคิดคล้ายกัน มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนอย่างลึกซึ้ง ทำให้เกิดความประทับใจ และสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้อย่างรวดเร็ว ความรักปีนี้ไม่หวือหวา แต่จริงใจ ยั่งยืน และเป็นการรักที่เข้าใจกันจากภายใน ไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอก ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในปีนี้ มีพื้นฐานมาจากความเป็นมิตรภาพ ความเข้าใจ และการสื่อสารที่ดี อาจเริ่มต้นจากมิตรภาพที่ค่อยๆเติบโตเป็นความรัก หรือจากการช่วยเหลือกันในเวลายากลำบาก ผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัว ก็มีแนวโน้มจะสนับสนุนและให้พรกับความรักของคุณในปีนี้ด้วย ในด้านสุขภาพ ปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ชาวลัคนาราศีเมถุน ต้องให้ความสำคัญกับการดูแลร่างกายและจิตใจอย่างจริงจัง แม้ว่าโดยรวมแล้ว สุขภาพจะไม่มีเรื่องร้ายแรง แต่ก็มีเกณฑ์ของอาการป่วยที่เกิดจากความเครียด การพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือการใช้ร่างกายอย่างหนัก โดยไม่ดูแลตัวเองให้ดี โดยเฉพาะในช่วงต้นปีและปลายปี จะมีโอกาสเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆจากระบบทางเดินอาหาร ความดันโลหิต หรือกล้ามเนื้อ เช่นปวดหัว ปวดหลัง ปวดไหล่ ซึ่งล้วนมีสาเหตุมาจากการทำงานหนักและพักผ่อนน้อย ผู้ที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้ว เช่นเบาหวาน ความดัน หรือโรคกระเพาะ ต้องใส่ใจเป็นพิเศษ อย่าละเลยการตรวจสุขภาพหรือการกินยาอย่างต่อเนื่อง การปรับพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆ เช่นการนอนให้เพียงพอ การดื่มน้ำมากขึ้น การออกกำลังกายเบาๆอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้สุขภาพดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ด้านสุขภาพจิตก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้ามในปีนี้ เพราะดาวบางดวงอาจส่งผลให้คุณมีอารมณ์แปรปรวนง่าย เกิดความวิตกกังวล เครียด หรือคิดมากกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ ซึ่งหากไม่จัดการกับอารมณ์ให้ดี อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพกาย และการตัดสินใจในเรื่องอื่นๆของชีวิต วิธีการดูแลสุขภาพจิตที่เหมาะกับชาวเมถุน คือการทำสมาธิ ฝึกจิตใจให้นิ่ง อ่านหนังสือธรรมะ ฟังเสียงธรรมบรรยาย หรือหากิจกรรมที่สร้างสมาธิ เช่นปลูกต้นไม้ เขียนไดอารี่ วาดภาพ หรือเดินออกกำลังกายกลางธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้จะช่วยชะล้างความว้าวุ่นในใจ และทำให้คุณกลับมาอยู่กับตัวเองได้ดีขึ้น ในปีนี้ ชาวลัคนาราศีเมถุน ยังควรระวังอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ จากของมีคม หรือความประมาทในการเดินทาง เช่นการลื่นล้ม การโดนของร้อนลวก หรือการขับรถโดยไม่ระมัดระวัง ควรหลีกเลี่ยงการขับรถเวลากลางคืน หรือในช่วงที่อารมณ์ไม่มั่นคง เพราะอาจทำให้เสียสมาธิได้โดยสรุปแล้ว ด้านความรักของชาวลัคนาราศีเมถุน ในปี 2568 นี้ คือปีแห่งการเติบโตและแจนตัดสินใจ บางคนได้เริ่มต้นใหม่ บางคนได้ตัดสินใจเรื่องสำคัญ ส่วนด้านสุขภาพ คือปีแห่งการฟื้นฟูและปรับสมดุล หากคุณใส่ใจดูแลตัวเองให้ดีทั้งร่างกายและจิตใจ คุณจะสามารถผ่านปีนี้ไปได้อย่างมั่นคงและมีพลัง พร้อมรับความสำเร็จและความสุขในทุกด้านของชีวิตต่อไปในอนาคต
เคล็ดลับการเสริมดวงของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนในปีพุทธศักราช 2568 นี้ เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งที่จะช่วยเสริมพลังชีวิต เสริมโชคลาภ เสริมบารมี และเปิดทางให้กับความสำเร็จในด้านต่างๆ โดยเฉพาะในปีนี้ที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับดวงชะตาอย่างชัดเจน ทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ชาวลัคนาราศีเมถุน ควรหันมาให้ความสำคัญกับการเสริมดวงให้ตรงกับจริตของตนเองและตามพลังของดวงดาวที่โคจรอยู่ในเรือนสำคัญของชีวิต การเสริมดวงสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนในปีนี้ ควรมุ่งเน้นไปที่การเสริมปัญญา เมตตา วาจา และการสื่อสาร เพราะพื้นฐานของชาวเมถุนเป็นคนมีไหวพริบ พูดเก่ง เข้าใจคนอื่นง่าย ชอบการเรียนรู้ และชอบเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลง เคล็ดลับที่จะแนะนำต่อไปนี้ จึงออกแบบมาเพื่อหนุนเสริมศักยภาพที่ดีในตัวคุณ พร้อมทั้งปรับความสมดุลให้กับจุดอ่อนของดวงชะตาในช่วงปีนี้ ข้อแรกคือการเสริมดวงด้วยบุญแห่งปัญญา เนื่องจากปีนี้เป็นปีที่ดวงปัญญาเปิด มีเกณฑ์สำเร็จจากการเรียนรู้ การสอบแข่งขัน หรือการพัฒนาทักษะใหม่ๆ จึงควรหมั่นทำบุญเกี่ยวกับการศึกษา เช่น บริจาคหนังสือ ส่งเสริมการเรียนของเด็กยากไร้ มอบทุนการศึกษา หรือถวายหนังสือธรรมะแก่พระสงฆ์หรือห้องสมุดวัด สิ่งเหล่านี้จะช่วยเปิดทางให้กับความรู้ใหม่ๆ และทำให้การตัดสินใจในเรื่องต่างๆ มีความเฉียบคมและถูกทิศถูกทางยิ่งขึ้น ข้อที่ 2 คือ การเสริมดวงด้วยการบูชาพระปัญญาบารมี ผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุน ควรหมั่นกราบไหว้บูชาพระพุทธรูปปางป่าเลไล หรือปางเทศนา หรือถ้าไม่สะดวกก็ให้สวดมนต์บทพาหุงมหาการ บทชัยปริตและบทสวดมนต์ที่เสริมเมตตาและสติปัญญาในทุกวันพระหรือตอนเช้า จะช่วยให้จิตใจสงบ มีสมาธิ พร้อมรับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ ที่จะนำพาชีวิตไปสู่ทางที่ดีขึ้น ข้อที่ 3 คือ การสวดมนต์บูชาดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวเมถุน ควรตั้งจิตอธิษฐานในวันพุธโดยเฉพาะวันพุธกลางคืน ให้จุดธูป4ดอก บูชาด้วยน้ำเปล่าและผลไม้ และสวดบทสรรเสริญพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ พร้อมทั้งบทอิติปิโสภควา นำจิตไปตั้งมั่นที่ความเมตตาและความรอบรู้ บางคนอาจเลือกบูชาพระพุทธรูปปางอุ้มบาทซึ่งตรงกับวันพุธก็จะเป็นสิริมงคลมาก ข้อที่ 4 คือ การหมั่นรักษาศีล โดยเฉพาะศีล 5 ให้ครบถ้วนในทุกวัน ซึ่งจะช่วยให้คุณมีวาจาน่าเชื่อถือ มีเสน่ห์ มีอำนาจในการเจรจา การพูดของคุณจะมีพลังที่ทำให้คนคล้อยตาม สนับสนุน หรือช่วยเหลือโดยไม่ต้องร้องขอ ถือเป็นการเสริมบุญแห่งการพูด ซึ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับชาวเมถุน ข้อที่ 5 คือ การปล่อยปลาไหลหรือปลาดุกในวันพุธ โดยเฉพาะถ้าปล่อยจำนวน 9 ตัว จะช่วยให้ชีวิตลื่นไหล มีช่องทางออกจากปัญหาไม่ติดขัด และเสริมโชคลาภให้เข้ามาในชีวิตแบบไม่คาดคิด การปล่อยสัตว์น้ำเป็นการสร้างบุญที่เกี่ยวกับชีวิต จะทำให้ปัญหาหนักกลายเป็นเบา และสิ่งที่เคยชะงักงานจะเคลื่อนไหวได้เร็วขึ้น ข้อที่ 6 คือ การบริจาคสิ่งของที่เกี่ยวกับการเดินทาง การสื่อสาร หรือการแพทย์ เช่น รถเข็นคนพิการ เครื่องช่วยฟัง วิทยุ หนังสือเสียง หรือบริจาคเงินซื้อรถพยาบาลหรือรถรับส่งนักเรียน สิ่งเหล่านี้จะเสริมดวงให้คุณเดินทางปลอดภัย ติดต่อสื่อสารได้ราบรื่น และมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่เสมอ ข้อที่ 7 คือ การอยู่ในแวดล้อมของธรรมะ หรือธรรมชาติให้มากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงที่คุณรู้สึกอ่อนล้า หมดแรง หรือท้อแท้ ควรหาโอกาสไปปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ หรืออย่างน้อยที่สุดคือเดินอยู่กับธรรมชาติ เช่น ป่า น้ำตก ทะเล ภูเขา เพื่อชำระพลังลบออกจากใจ และรับพลังใหม่เข้าสู่ชีวิต ชาวเมถุนมักจัดฟื้นตัวไว หากได้อยู่กับธรรมชาติ และแสงแดดที่อ่อนโยน ข้อที่ 8 คือ การสวมใส่สีเสริมดวงในวันต่างๆ เช่น วันจันทร์ใส่สีเขียวเพื่อเสริมพลังการเจรจา วันอังคารใส่สีฟ้าหรือสีเทาเพื่อสงบจิตใจ วันพุธใส่สีขาวหรือชมพูเพื่อเสริมเมตตา วันพฤหัสใส่สีส้มทองเพื่อเสริมปัญญา วันศุกร์ใส่สีฟ้าอ่อนเพื่อเปิดพลังความรัก วันเสาร์ใส่สีม่วงเพื่อป้องกันเคราะห์ และวันอาทิตย์ใส่สีแดงเพื่อเพิ่มพลังและความมั่นใจ ข้อสุดท้ายคือ การหมั่นอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรเป็นประจำทุกเดือน โดยตั้งจิตอธิษฐานว่า ขอให้บุญกุศลทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้กระทำนี้ จงส่งไปถึงเจ้ากรรมนายเวรที่เคยผูกพันกันมาแต่ปางก่อน ขอให้ท่านอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน แล้วขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากอุปสรรคทางการเงิน การงาน ความรัก และโรคภัยไข้เจ็บทั้งหมด นี่คือเคล็ดที่เรียบง่ายแต่มีพลังสูงมาก หากทำต่อเนื่องตลอดปี จะช่วยเปลี่ยนพลังของกรรมลบให้กลายเป็นแรงส่งให้ชีวิตดีขึ้นได้จริง กล่าวโดยสรุปแล้วการเสริมดวงของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุน ในปีพุทธศักราช 2568 นี้ คือการเสริมปัญญา เสริมเมตตา เสริมวาจา เสริมสมาธิ และเสริมบุญด้วยความสม่ำเสมอ หากทำได้ตามนี้อย่างต่อเนื่อง ดวงชะตาจะมีความมั่นคง โชคลาภจะไหลมาอย่างสม่ำเสมอ ศัตรูจะเบาบางลง ความรักจะราบรื่นขึ้น สุขภาพจะแข็งแรง และจิตใจก็จะสงบนำพาชีวิตไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอน
ขออำนาจคุณแห่งจักรวาล พลังแห่งดวงดาว และแรงแห่งบุญกุศล ที่ผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุน ได้สั่งสมมาแต่อดีตชาติ ตลอดจนความดีงามที่ได้กระทำไว้ในปัจจุบันนี้ ได้รวมพลังกันส่งผลให้ปีพุทธศักราช 2568 นี้ กลายเป็นปีทอง ปีแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต เป็นปีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย เป็นปีแห่งความโชคดีไม่มีสิ้นสุด และเป็นปีที่ทุกความตั้งใจของคุณได้บังเกิดผลอย่างสมบูรณ์ ขอให้ผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนในปีนี้ ได้พบเจอกับโอกาสทางการเงินที่ยิ่งใหญ่ ได้พบผู้ใหญ่ใจดีที่คอยอุปถัมภ์สนับสนุนให้เติบโต มีช่องทางการสร้างรายได้ใหม่ที่เข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ขอให้มีจังหวะที่ดีในการลงทุน ขอให้ทุกเม็ดเงินที่คุณใช้ไป ก่อเกิดดอกผลเป็นหลายเท่า กลับคืนมาพร้อมโชคลาภอย่างไม่คาดฝัน ขอให้คุณได้งานที่ดี มีตำแหน่งที่สูง มีลูกค้าหรือผู้ร่วมงานที่เข้าใจ ให้การค้าขายเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป ได้คู่ค้าและมิตรสหายที่มีคุณธรรม ร่วมกันสร้างผลประโยชน์ที่มั่นคงและยั่งยืน ขอให้ความคิดของคุณเฉียบคม เห็นช่องทางในการทำกำไรอย่างชาญฉลาด คำพูดของคุณมีอำนาจ ทำให้ผู้คนเชื่อมั่น เกิดเป็นแรงดึงดูดให้โชคลาภไหลมาอย่างไม่ขาดสาย ขอให้ในปีนี้ มือที่จับอะไรก็กลายเป็นเงิน จับอะไรก็กลายเป็นทอง ความคิดใดที่วางแผนไว้ ขอให้สำเร็จลุล่วงอย่างง่ายดาย ทุกการตัดสินใจขอให้แม่นยำ ไม่พลาดเป้า ทำให้เกิดผลตอบแทนที่เกินคาด ขอให้คุณมีสติปัญญาที่เฉียบแหลม มีวิสัยทัศน์กว้างไกล จนเห็นโอกาสในทุกสถานการณ์ แม้ยามที่คนอื่นมองไม่เห็น ขอให้ชีวิตของคุณมั่งมีเงินทอง มีบัญชีที่ตัวเลขเพิ่มพูนไม่หยุด มีรายรับมากกว่ารายจ่ายทุกเดือน มีทรัพย์สินที่งอกเงย มีที่ดิน ทรัพย์มรดก หรือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนในระยะยาว ขอให้บ้านของคุณเต็มไปด้วยพลังแห่งความมั่งคั่ง ขอให้ทุกเช้าที่คุณลืมตาขึ้นมา คุณจะได้ยินข่าวดี ได้รับโอกาสใหม่ ได้พบเจอคนที่นำความร่ำรวยมาสู่ชีวิต ขอให้คุณเป็นเศรษฐีผู้มีจิตใจกว้างขวาง มีเมตตา และไม่ขาดผู้คนรักใคร่เคารพยกย่อง ความร่ำรวยของคุณขอให้มั่นคง ไม่ผันผวน ไม่สั่นคลอน ขอให้ไม่เพียงแค่มีทรัพย์สินเงินทอง แต่ยังมั่งคั่งในน้ำใจ มิตรภาพ และครอบครัวที่อบอุ่น ซึ่งถือเป็นทรัพย์ที่ประเสริฐยิ่งในชีวิต ขอให้คุณได้เดินทางไปยังสถานที่ที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ ได้สัมผัสประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ และได้ใช้ความมั่งคั่งของคุณ เพื่อเติมเต็มความฝันของตนเอง และช่วยเหลือผู้อื่นที่ขาดโอกาส ขอให้คุณเป็นแสงสว่างให้กับคนรอบข้าง และได้รับแสงสว่างตอบกลับมาจากฟ้าอย่างไม่สิ้นสุด ขอให้ทุกคำอธิษฐานของคุณที่เกี่ยวกับความสำเร็จ ความร่ำรวยและความมั่งคั่ง ในปีพุทธศักราช 2568 นี้ จงสำเร็จโดยเร็ว สำเร็จโดยราบรื่น และสำเร็จด้วยความสุขใจทุกประการเทอญ ขอให้ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุน เฉิดฉายดุจดาวประกายพฤกษ์ มีวาสนาอันมั่นคง มีโชคลาภเป็นเงาตามตัว มีทรัพย์มากพอเลี้ยงตนและเผื่อแผ่สู่ผู้อื่น ขอให้ปีนี้เป็นปีแห่งการพลิกฟื้นชีวิตขึ้นสู่จุดสูงสุด เป็นปีที่น่าจดจำตลอดกาลว่า เป็นปีที่คุณกลายเป็นผู้มั่งคั่งทั้งทรัพย์สินและจิตใจอย่างแท้จริงเทอญ